สวัสดีครับ วันนี้ร้าน OBD Shop นะครับจะมารีวิวนะครับเกจ LUFI XF นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้จะมี 2 เวอร์ชันนะครับที่ร้านเราขายอยู่นะครับ ก็จะเป็นรุ่น LUFI Thailand นะครับ XF เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เป็นไทยเวอร์ชันนะครับ ก็คือเมนูไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นรุ่นเดิมนะครับที่เป็น LUFI XF เมนูภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้จะขายอยู่ 2 รุ่นนะครับ เมนูไทยจะออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าตัวเกจ2รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับรีวิวนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับจะเป็นนะครับนี่เมนูนะครับ เมนูไทยนะครับเนี่ยจะเขียนว่าไทยเวอร์ชันแบบนี้นะครับ เป็น LUFI XF นะครับของ LUFI Thailand ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะนะครับดูค่าต่างๆของตัวเกจนะครับ ได้เป็นเมนูภาษาไทยทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มจากแกะกล่องนะครับ แกะกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ดูกันเลยในด้านในนะครับ จะมีแกะมาแล้วจะมีกล่อง 2 กล่องแบบนี้นะครับ ด้านใน 2 ชิ้นนะครับ เทมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็นะครับจะมีออกมาก็คือ เป็นเมนูนะครับ เป็นเมนูการใช้งานแบบนี้นะครับ คู่มือนะครับ คู่มือต่างๆ บอกค่าอะไรเป็นภาษาไทยเลยนะครับ บอกให้เราเห็นเลยค่าอะไรนะครับ และที่สำคัญนะครับเกจ LUFI Thailand เมนูภาษาไทยนะครับ ก็คือจะมีการรับประกันให้ 1 ปีนะครับ แต่เมื่อเรา add ไลน์นะครับ ผ่านสแกน QR code ตัวนี้นะครับ การรับประกันเกจ LUFI Thailand จาก 1 ปีนะครับ จะถูกเพิ่มรับประกันเพิ่มให้เป็น 3 ปีนะครับ ก็คือเพิ่มให้อีก 2 ปี เพียงเราแค่สแกนไลน์ตัวนี้นะครับ เข้าไป ใน add ไลน์ของบริษัทเขานะครับ ก็จะได้รับประกันเพิ่มจาก 1 ปีเป็น 3 ปีทันที โอ้โห น่าสนใจมากนะครับ ใช้กันยาวๆในคู่มือการใช้งานก็บอกค่าต่างๆเป็นภาษาไทยนะครับ บอกค่านะครับ วิธีการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง ปุ่มกดกดอย่างไรบ้างนะครับ ก็ค่อนข้าง ดีทีเดียวนะครับสำหรับ เราไว้ดูนะครับ การใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกล่องแรกนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นนะครับ ตัวเกจวัดนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ นี่เป็น LUFI นะครับ ตัวนี้เลย XF นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ ก็ serial number นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ เป็น serial แบบนี้นะครับ SNTTA นะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวเลข number นะครับ ก็คือ จะเป็นแบรนด์ของ LUFI Thailand ภาษาไทยแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับมาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ อีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในของตัวขาชุดขาตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสาย OBD นะครับ ให้1เส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับในกล่องหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของสาย Micro USB นะครับ คือเอาไว้เสียบนะครับ สำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆของเกจ LUFI นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเอาเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นไมโคร USB ก็จะเสียบเข้าด้านหลังนะครับ ของตัวเกจตรงนี้นะครับช่องนี้เลยนะครับ ก็เสียบเข้าไปได้นะครับ เพื่อที่จะการอัปเดตเฟิร์มแวร์เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับมันจะเข้าพอดีนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เราก็ไปเสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ๆได้นะครับ เกจ ถือว่าดีมากนะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยมีอุปกรณ์มาให้ครบนะครับ มีชุดขาตั้งนะครับ ให้แบบนี้นะครับ ชุดขาตั้งก็จะมีในเรื่องของ อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ดึงจากถุงมาก็จะเป็นขาตั้งนะครับ ตัวนี้ขาตั้งพร้อมตัวกาวสองหน้านะครับ แบบนี้นะครับกาวสองหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดประกอบขาตั้งตรงนี้นะครับ ก็คือจะใส่เข้าไปในขาเหล็กตัวนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยน็อตนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว น็อตนะครับน็อตตัวนี้จะร้อยขาตั้งแล้วก็ตัวหกเหลี่ยมนะครับไปขันตรงนี้นะครับ ขันหัวน็อตตรงนี้ได้เลยขันแบบนี้นะครับ ก็อุปกรณ์มาให้ครบทีเดียวนะครับสำหรับ LUFI Thailand นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบเกจให้ดูนะครับ ว่าเมนูภาษาไทยเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือเราสามารถเอาปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ ก็คือหัวสีขาวอย่างนี้ครับ เสียบเข้าที่ พอร์ต OBD นะครับ ด้านหลังของตัวเกจตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะลองเสียบให้ดูเสียบไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บแบบนี้นะครับ ตัวเกจก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ถ้าขึ้นหน้านี้ให้กดปุ่มกลางแช่ไว้นะครับ1ครั้ง2วินาทีแบบนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูเกจแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็ เปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ6หน้ากราฟิกนะครับ กดเข้าเมนูกดปุ่มกลาง1ครั้ง จะสังเกตว่าเมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ทำให้เราใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าระบบนะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ การตั้งค่าไฟ LED การตั้งค่าเตือนอย่างนี้นะครับ เราจะไปเตือนอะไรนะครับ เตือนวัดรอบ เตือนวัดรอบเปลี่ยนเกียร์ เตือนความเร็ว เตือนแรงดันไฟแบตนะครับ เตือนอุณหภูมิน้ำ เตือนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ เตือนวัด boost เทอร์โบนะครับ อะไรเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับทำให้เราใช้งานง่ายนะครับ คนไทยใช้งานง่ายตัวนี้คือออกมาดีมากนะครับ ผมว่าดีมาก เพราะว่าคนไทยนะครับ ควรจะดูอ่านภาษาไทยจะได้เข้าใจง่าย เข้าใช้เมนูได้ง่ายนะครับ เกจตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่ซื้อเกจ LUFI นะครับ ตัวเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ ก็จะมีนะครับไฟ shift light แถมไปให้ด้วยเลยนะครับ ในกล่องสินค้านะครับ เป็นไฟ shift light แบบนี้นะครับ ไฟ shift light นะครับ ก็คือเป็นไฟเตือนนะครับ เตือนเพิ่มเติมนะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปลั๊กตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือสามารถเสียบเข้าไปที่ด้านหลังตัวเกจนะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้ช่องเล็กๆนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ส่วนตัว shift light นะครับ ก็จะมี กาวนะครับ กาวสองหน้านะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็แกะกาวออก แล้วก็หาตำแหน่งติดตั้งที่ตัวเกจตามที่เราชอบได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ จะติดตรงไหนนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เลือกตำแหน่งที่เราชอบนะครับ ก็สามารถที่จะ เตือนค่าต่างๆ ผ่านทางไฟ shift light ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าไฟ shift light ทำงานยังไงนะครับสมมตินะครับ เมื่อเราตั้งค่าวัดรอบนะครับ ถึงความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ ไฟ shift light นะครับ ก็จะเตือนนะครับ เรานะครับ เมื่อถึงค่าเตือนนะครับ ลองดูนะครับ นะครับในไฟวิ่งขึ้นมานะครับ เมื่อถึงค่าเตือนไฟ shift light ก็จะเตือนแบบนี้นะครับ ก็คือจะเตือนในเรื่องของวัดรอบ เตือนหม้อน้ำนะครับ เมื่อหม้อน้ำถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเตือน ได้เลยสำหรับ LUFI ภาษาไทยนะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับ ตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นเมนูไทยนะครับตรงนี้จะบ่งบอกว่าเป็น LUFI THAILAND นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันภาษาไทยแบบนี้นะครับ ตัวนี้รับประกันให้ 3 ปีนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ สังเกตว่ากล่องขนาดจะต่างกันนะครับเห็นไหมครับ LUFI นะครับไทยแลนด์กล่องจะสูงกว่านะครับ สูงกว่าตัว LUFI ภาษาอังกฤษที่เป็นเมนูเดิมแบบนี้นะครับ ตัว LUFI ภาษาอังกฤษนะครับ XF ตัวนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็รับประกัน 1 ปีนะครับ ไม่ได้แถมไฟ shift light ให้นะครับ ก็ลองพิจารณาตัดสินใจเลือกใช้ดูนะครับ ว่าจะใช้เป็น LUFI XF ตัวเดิมนะครับ ราคาถูกกว่านะครับ จะถูกกว่า LUFI ที่เป็นเมนูภาษาไทย แต่ LUFI เมนูภาษาไทยนี่ก็ราคาสูงกว่าเมนูภาษาอังกฤษไม่มากนะครับ อันนี้ไม่มากแต่ได้รับประกัน 3 ปีนะครับ แถมไฟ shift light ด้วย ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักข้อความเพจ OBD Shop หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ